สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคมีลาภ มีเรื่องน่าชื่นใจเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง และท่านจะต้องระมัดระวังเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นพิเศษมารับฟังกันเลยค่ะ คลิปนี้จะบอกให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าทุกๆเรื่องเลยทีเดียวนะคะ เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถือว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ลื่นไหลมากขึ้น งานที่ท่านกำลังทำอยู่ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม หรือทำอาชีพอะไรก็ตาม จะประสบความสำเร็จ ความคิดลื่นไหลค่ะ ไม่ค่อยจะมีอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งงาน เหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ ปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบ ท่านจะมีข่าวดีจากการพูดคุยค่ะ พูดจาเป็นเงินเป็นทองด้วยสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดพ่อค้าแม่ขายนะคะ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเซลล์นายหน้าช่วงนี้ยิ่งพูดยิ่งได้ ท่านจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ จะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย บางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดน และท่านจะมีข่าวดีจากการเดินทางค่ะ ช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุล พูดจาน่าเชื่อถือ เหมาะแก่การออกพบปะผู้คน ออกพบปะลูกค้าคุยงาน เจรจาธุรกิจและออกงานสังคม เพราะท่านจะได้รับสิ่งดีๆจากการออกพบปะผู้คนแน่นอน จะเช่นจะมีคนให้โอกาสท่านด้านการงาน หรือว่าอาจจะหยิบยื่นข้อเสนอดีๆให้กับท่าน หรือคุยกันแล้วอยู่ดีๆ ท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานเพิ่มได้ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้อย่าเก็บตัวนะคะ หากมีโอกาสได้ออกงานออกพบปะผู้คนไปเลยค่ะ มีเรื่องดีๆรออยู่ข้างหน้าแน่นอน ที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา หากติดขัดมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ ให้เข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ จะสำเร็จ อยากจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ให้รีบคุย ที่สำคัญปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา หรือแม้แต่งานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะทำสำเร็จค่ะ ช่วงนี้นะคะ ท่านจะดีกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก ท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น คนนึกถึง จะมีคนเข้ามาหา จะได้พบเจอกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานาน ในด้านการงานสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน เช่น อาจจะเป็นลักษณะงานเขาล้นมือทำไม่ทันนะคะ เขาจะโยนงานมาให้ท่านช่วยทำข้อนี้เหนื่อยหน่อย หรือ ทำงานแทนคนอื่น แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาด ยังคงมีเรื่องให้ท่านอึดอัดวิตกกังวลใจ ยังหนีไม่พ้น แต่ก็ถือว่าในช่วงระยะเวลานี้ ท่านรับมือกับคนรอบข้างได้ดีพอสมควรนะคะ แต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าต้องช่วยเหลือรับผิดชอบงานของคนอื่นด้วย หรือบางท่านก็อาจจะมีการเดินทางเพื่อทำงานบ่อยขึ้น แต่ข้อดีช่วงนี้ท่านยิ่งทำยิ่งได้ งานดีขึ้นกว่าเดิมเดินทาง เดิน งานเดินไปข้างหน้าไม่สะดุดนะคะ ช่วงนี้ท่านจะได้ทำงานที่ท่านอยากทำ คนรอบข้างจะเห็นอกเห็นใจท่านมากขึ้นนะคะ ทีนี้ก็มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าน่าชื่นใจ ท่านจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้น มีโชคมีลาภค่ะ มีดวงได้เงินที่ท่านคาด ไม่ได้คาดหวัง ไม่คิดว่าจะได้กลับได้มา ดวงดีทั้งเรื่องของการงานและการเงินค่ะ มีดวงได้เงินจากการ พูดคุยได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ บางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มานะคะ มีคนคอยช่วยเหลือท่านด้านการเงิน หากคาดหวังเงินจากส่วนใด ท่านก็จะได้เงินนั้นมาในที่สุด โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายเซลล์ในหน้าคนกลางซื้อมาขายไป ซื้อขายแลกเปลี่ยนช่วงนี้รายรับถือว่าเข้ามาดีน่าชื่นใจค่ะ คือพูดง่ายๆ ขาดเงินจะได้เงิน รอคอยเงินจากส่วนใดจะได้มา จะได้เจอกับคนที่ท่านรู้จัก แต่ว่าไม่ได้เจอมานาน แต่ว่าอย่าประมาทด้านการใช้จ่ายนะคะ เพราะในช่วงระยะเวลานี้ ค่าใช้จ่ายของท่านยังคงสูงอยู่ จะซื้ออะไรก็คิดสักนิดนึง ช่วงนี้จะมีเหตุให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้าน เช่นอาจจะเป็นการซ่อมบ้าน นะคะ หรือว่าซ่อมสิ่งของภายในบ้าน ซ่อมรถ ดูแลดูแลรถ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางสูงขึ้น หมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์และออกงานสังคม พบปะผู้คน มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ ฉะนั้น ขอให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึง โชคลาภมีนะคะ แต่ว่าโชคลาภนั้นจะมาในรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันออกไป เพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้จะขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านด้วย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะ อย่าหวังรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ต้องขอพูดตามตรง ถ้าท่านไม่มีดวงด้านนี้ เสี่ยงยังไงก็ไม่ได้ เพราะบางท่านโชคลาภจะมาจากงาน หรือมีคนช่วยเหลือ หรืออาจจะได้เงินจากช่องทางอื่นนั่นเองนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือไม่เท่านั้นเอง เพราะบางท่านอยากจะทุ่มเทด้านการเรียน หรือการทำงานหาเงินมากกว่า ยังไม่ค่อยอยากมีความรักยังคงสนุกกับการได้อยู่กับเพื่อนฝูงคนรอบข้าง หรือว่าคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่มีคู่ หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ ถือว่าหายใจหายคอได้โล่งขึ้นราบรื่นขึ้น เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้นถือว่าดีค่ะ ชีวิตคู่ในช่วงนี้มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้พยายามดูแลและรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย ให้ท่านระมัดระวังโรคประจำตัวต่างๆ ที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบนะคะ ระวังความดันกำเริบ ระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆ ทำงานไปด้วย ดูแลสุขภาพไปด้วย อย่าประมาทด้านสุขภาพเด็ดขาด โดยภาพรวมช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลยังคงดวงดีสองเรื่อง มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น หนึ่ง การงานมีข่าวดีเข้ามา บางท่านถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับตัวท่าน สอง การเงินหากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัด ช่วงนี้จะดีขึ้น มีข่าวดีด้านการเงินนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายยังคงสูงนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้หลายท่านก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้น หรือว่าหลายท่านอาจจะหมดเงินไปกับการซ่อมแซมบ้านอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมาก ให้มีสติในการใช้จ่ายให้มากๆนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ เงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดระหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดระหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นสวัสดีค่ะ